ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ สิบเก้า กันยายนนะฮะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คิดว่าตุงเดียววันนี้เด็ดๆของคุณทีมไหนคอมเมนต์มาติดต่อสปอนเซอร์ สนใจลงโฆษณาก็แฟนเพจใต้คลิปนะฮะ วันนี้มี สามไม้นะ เมื่อวานก็ถ้าใครตามดีใจด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลทีมจากเยอรมันอ่ะทีมรองอ่ะแล้วก็ทีมจากลีกฝรั่งเศสชุดอ่าฝรั่งเศสสองอ่ะอันนี้ก็ถือว่า win หมดนะเออถ้าใครตามช่วงนี้ก็ไม่สนไม่ผิดหมดก็ถูกหมดนะฮะอ่ะเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะฮะสวัสดีทุกท่าน เริ่มกันเลยไหมเริ่มกันเลยดีกว่านะครับดอร์ทมุนด์เจอกับยูเนียนเบอร์ลิน ถามว่าคู่นี้น่าเชียร์ทีมไหนใช่ปะดอร์ทมุนด์เนี่ยต่อลูกครึ่งเจอยูเนียน ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คนจะเชียร์ดอร์ทมุนด์กันเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ถูกปะแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองสองครั้งล่าสุดนะครับ ชนะขาดทั้งคู่ เออ มันก็บ่งบอกเฮ้ยก็น่าลุ้นเชียร์นะครับ แล้วดอร์ทมุนด์นี่คือกำลังมาเลย แต่ว่าช่วงหลังนี่เหมือนจะหลังรั่วมากนะครับ เพราะว่าโดนประตูบ่อยมากนะครับ แล้วก็ยิงไม่ค่อยขาดด้วย อ่า แล้วก็บางทีก็แบบ เอ้ย แพ้ไฟบวกอะไรพวกนี้ คือมันก็ชัดอะนะครับ ว่าบางทีมันก็ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ในเกมรับ ส่วนทางยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยคือล่าสุดเพิ่งแพ้สลาเวียปาร์คอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับบอลยุโรป แต่ว่าในเยอรมันเนี่ยมันไม่แพ้เลยนะ เออ เจอเอาบวกเสมอ เจอมึนเช่นชนะ เจอกับฮอฟเฟนไฮม์เสมอ แล้วก็เจอเลเวอร์คูเซ่นเสมอนะครับ คือบ่งบอกเลยว่าเกมนี้อาจจะยากนะสำหรับดอร์ทมุนด์อ่ะอยู่ที่มุมมองนะ เพราะช่วงหลังนี้คือถ้าไม่ผิดหมดก็ถูกหมดนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ คู่แรกผมลองยูเนียนเบอร์ลินนะครับ จัดไปนะ ตุงเดียวไม้แรกยูเนียนเบอร์ลินนะครับ เออฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะ คนที่ชอบทีเด็ดตุงเดียว โอเคไหมมีคนชอบบ้างไหมเนี่ย โอเค ต่อมาคู่ที่สองครับผมเป็นคู่เวสต์แฮมเจอกับแมนยู โดยคู่นี้แมนยูต่อปอปอครึ่งลูก ยิงหนึ่งได้ครึ่งแถวๆนี้เล่นนอกบ้าน ซึ่งวันนี้เจอเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าเฮ้ยเวสต์แฮมปกติก็เป็นทีมที่ดูแพ้ทางแมนยูเหมือนเหมือนกันนะ แต่ว่าประเด็นก็คือเหมือนกับเวสต์แฮมเนี่ยเล่นในบ้าน สี่ เกมล่าสุดนะครับ แพ้แค่เกมเดียวอ่ะแพ้หนึ่ง หนึ่ง สาม ล่าสุด แล้วก็ถามว่าแมนยูเจอกันล่าสุดเป็นไง ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ถูกไหมอาจเจอกันปีที่แล้วก็เล่นในบ้านเวสต์แฮมก็ชนะ คือแมนยูดูได้เปรียบมากเลยนะครับ ตั้งแต่ราคาปอปอยัน ศูนย์จุดห้า ยันยิงหนึ่งได้ครึ่ง แม้จะเล่นนอกบ้าน และพี่ยังได้จาดอนซันโชได้ลาเฟลวาราน แล้วก็ไหนจะมีคริสเตียโนโรนัลโด คุณจะมีป็อกบา คุณจะมีบูโน่ ถูกไหม แล้วก็กินวูดก็กำลังฟอร์มฮอตนะฮะลินการ์ดเกมก่อนก็เกมก่อนหน้านั้นก็ยิงได้นะครับ เออนะครับมันดูได้เปรียบมากถึงแม้ว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะยังไม่แพ้นะ แต่โอเคเข้าใจได้แหละว่าไม่ได้เจอทีมแข็งนะครับยกเว้นเลสเตอร์นี่น่าจะแข็งสุดแล้วมั้งในบรรดาทีมที่เจออ่ะ อ่ะเสมอซาแธมป์ตันนะครับล่าสุดบุกชนะดีนาโมซาเกร็บ แล้วก็มิคาอิลอันโตนิโอนะครับก็ยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ส่วนแมนยูเนี่ยคือล่าสุดที่แพ้เนี่ยคือหลายๆคนเห็นเป็นเสียงตรงกันนะว่า แพ้เพราะโดนใบแดงนะครับถูกไหมตัวน้อยกว่าก็เลยแพ้และไปเล่นนอกบ้านด้วยเจอสนามเทียม นะฮะแล้วก็แมนยูนี่คือถามว่าเจอทีมแข็งหรือยัง มันก็ยังไม่มีทีมแข็งนะถ้าดูกันตามเหตุผลในสี่นัดพรีเมียร์ลีกสี่นัดแรก อ่ะคู่นี้อยู่ที่มุมมองแล้วนะครับไม่เหมือนสวนนะครับราคามันน่าเกลียดเวอร์จน คนร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะเชียร์แมนยูในวันนี้ ผมว่าเกมนี้ผมเชียร์เวสต์แฮมนะครับผมลองเนี่ยแหละ ยิงหนึ่ง เสียยิงหนึ่งได้ครึ่งของแมนยูไว้แหละนะแพ้หนึ่งก็โดนหารชนะเสมอเต็ม เวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮม แล้วแต่มุมมองนะ ไม่มั่นใจ ทีมไหนไม่ต้องตามนะครับ ลองไม้สองทีเด็ดตุงเดียวผมเลือกเวสต์แฮม แล้วก็ต่อมาคู่ที่สามฮะเออกดไลค์เพิ่มหน่อยนะคนดู เพิ่มอัลกอริทึมให้กับช่องบ้างนะฮะไม่เสียตังค์นะ โอเคไหมใครยังไม่ได้กดกระดิ่งยังไม่ได้กด subscribe ก็กดด้วยนะฮะ เวโรนาเจอโรม่า โรม่าเจอเวโรนาเนี่ยคือตามเหตุผลเลยห้านัดโรม่าหกนัดโรม่าชนะไปห้าถูกไหม แล้วก็ต่อ ศูนย์จุดห้า ราคาเด็ดขาดนะครับเวโรนาเนี่ยสามเกมในในซีเรียอาเนี่ยแพ้รวดนะครับซัสซูโอโลโบโลญญาอินเตอร์ นะครับแล้วก็ทางโรม่านี่คือเปิดฤดูกาลมายังไม่เสมอยังไม่แพ้เลย นะครับชนะแถบซอนฟิออแถบซอนซาลินตา อ่าซัสซูโอโลนะครับโซเฟียเนี่ยเห็นไหม คือ เฮ้ย โรม่าปีนี้มามากนะครับแล้วก็โรม่าเนี่ยเผลอๆปีนี้อาจจะ ติดที่สองที่สามที่หนึ่งของพิมอ่าของซีเรียอานะเป็นเล่นนะครับ เออนะครับชนะรวดจากสามเกมอ่ะ แล้วอินเตอร์ล่าสุดนะครับ สี่เกมมีสิบแต้ม คือตอนนี้คือมันมีทีมที่มีโอกาสลุ้น ลุ้นเป็นที่หนึ่งอ่ะมีโรม่า เอซีมิลานนาโปลีฟิออผมว่าเกมนี้ โรม่าต้องมาแล้วครับผมถ้าไม่มานี่มีโอกาสที่จะ ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของตารางในสัปดาห์ที่สี่คู่นี้ โรม่า ศูนย์จุดห้า ต่อครับผมโอเคจบแล้วก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ชอบทีเด็ดตุงเดียวกันบ้างไหมอืมถ้าชอบก็ฝากกันด้วยไม่ได้เสียตังค์ มีทีมไหนเด็ดๆน่าสนใจคอมเมนต์มาติดต่อสปอนเซอร์แฟนเพจขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆครับผมนะฮะสวัสดีครับ